สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมเหรียญหลวงปู่จันทร์นะครับ ผมอริยสงฆ์หนึ่งร้อยสี่ปีนะครับ รุ่นเจริญพรนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับผมก็ตามหน้ากล่องกันเลยนะครับอ่าเหรียญที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เป็นเนื้อนวะนะครับ นี่เป็นเนื้อนวะนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ โอเคครับ ไม่มีการเสียเวลาเรามาเปิดกล่องชมกันเลยดีกว่า นี่ผมก็ ใส่ซองไว้นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อที่จะเก็บผิวไว้นะฮะ เนี่ยเป็นเนื้อนวะ อ่าออกโทนปีกทับทิมนะครับ เห็นไหมครับ เขียวๆ เห็นไหมฮะ นี่สวยงามมากๆเลยนะครับผม สำหรับ อ่าเหรียญนี้นะครับ นี่ฮะ ชัดไหมครับ ชัดไหมครับ ไม่โฟกัสนะเอาโอเคนะครับ รูปแบบเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ ด้านบนก็จะมีคำว่าเจริญพรอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ตรงกลางก็จะเป็น หลวงปู่จันทร์นะครับ เห็นไหมครับ ครึ่งองค์นะครับ นี่หน้าตาชัดเจนมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโค้ดนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีโค้ดรันตัวเลขไว้นะครับ นี่นะครับสองตำแหน่งนะฮะ ตรงนี้จะมีคำว่าหลวงปู่จันทร์นะครับ ผมแล้วก็ฉายาท่านนะครับ นี่เป็นเหรียญเนื้อนวะนะครับ สวยงามมากๆเลย นี่นะฮะเป็นขอบตัดนะครับผม โอเคครับ ไม่มีการเสียเวลาเราลงกล้องกันเลยดีกว่า ชมรายละเอียดนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาลงดูโค้ดกันก่อนนะฮะ นี่เห็นไหมครับ นี่นะฮะโค้ดเป็นโค้ดนะนะครับ สวยงามมากๆเลย ดูพื้นผิวเหรียญดิครับ โอ้ย ถ่ายยากนิดนึงนะครับ มันสะท้อนมากๆเลยนะครับ ตรงนี้มีคำว่าหลวงปู่จันทร์นะครับ แล้วก็ฉายาท่านนะครับ ตรงนี้ก็จะรันตัวเลข number มานะครับ พื้นผิวก็เรียบตึงแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่เรียบตึงแล้วก็มีเส้นสายฝนนะฮะ คลาสสิกมากๆเลยนะครับ สำหรับนี่นะฮะ ด้านหน้าหลวงปู่จันทร์นะครับ เห็นไหมครับ ท่านก็ยิ้มอย่างเมตตาเลยนะครับ อริยสงฆ์หนึ่งร้อยสี่ปีนะครับ นี่ดูเกศาท่านนะครับ คมๆเลยนะฮะตัวหนังสือก็คมๆเลยนะครับ หูเหรียญตันนะครับ หูเหรียญตันนะครับ เห็นไหมครับ สำหรับด้านหน้านะฮะ โอเคครับ เรามาชมดูด้านหลังกันดีกว่านะฮะ ก่อนจะชมด้านหลังเรามาชมขอบกัน ก่อนนะครับ เห็นไหมฮะเป็นขอบตัดนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ นี่มาชมดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะมีคำว่า มหาอ่าเมตตามหานิยมนะครับ เห็นไหมครับ นี่เมตตามหานิยมนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นยันนะครับ ยันคล้ายๆของหลวงปู่ทิมเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำว่าพระอริยสงฆ์นะครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าปีนะครับ เห็นไหมฮะ อ่า ปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ เหรียญนะครับ เหรียญเป็นปีหกศูนย์นะฮะ แต่กล่องอ่ะ กล่องมาปีเป็น อ่า เขาบอกปีห้าเก้านะครับ นี่นะครับ กล่องกล่องออกปีห้าเก้านะฮะแต่ตัวเหรียญเป็นปีหกศูนย์แล้วก็เป็น ชื่อเนี่ยเห็นไหมฮะสังเกตได้เลยเห็นไหมครับหนึ่งร้อยห้าปีนะฮะแต่กล่องเขียนว่าหนึ่งร้อยสี่ปีนะครับ อ่าอย่าจำสับสนกันนะครับ นี่นะฮะ สองห้าหกศูนย์นะครับ อริยสงฆ์นะฮะตัวหนังสือก็คมชัดนะฮะพื้นเหรียญก็เรียบตึงแบบนี้เลย นะครับด้านบนก็ มีคำว่าเมตตามหานิยมนะฮะ นี่นะฮะโหเหรียญนะครับ นี้เลยนะฮะ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ฝาก ติดตามนะครับคลิปใหม่ๆของผมนะครับว่าจะเอาอะไรมาให้ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ หรือว่าถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ